สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะดาวโจนส์ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับทุกคืนทุกคืนนะไม่มีวันหยุดเลยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยอ่ะจดเลยนะครับจดเลยครับสี่กับห้านะครับสี่กับห้านะครับ ไปเลยเลย
ก่อนอื่นเลยต้องชื่นชมคุณสิงห์นะคะร้องเพราะมากแล้วก็มีพลังเสียงที่ดีมากแต่สิ่งที่อยากจะให้สิงห์นะคะปรับ นั่นก็คือ มันจะไม่มีคำสั้นคำยาว อ่าอย่างเช่นนะคะดอกจำปา ไปบานทิพบนอะไรเงี้ยคือมันมีคำสั้นมีคำยาวถ้าเราใส่คำสั้นคำยาวไปอะอารมณ์เพลงมันจะเกิดมากขึ้นนะคะ
นอกจากคำสั้นคำยาวอย่างที่คุณหนูบอกแล้วก็คือ บางคำในคำคำภาษาอีสานถ้าหนูไปร้องคำยาวของภาษาเหนือหนูเช่นคนคนโลเลสิไปเสียดาย ถ้าเราเอ่อ ถ้าเราลากยาวมันจะเป็นความหมายอื่นเลย ขอบคุณครับครับถ้าหนูทำได้อย่างที่พี่เขาพูดเรื่องเรื่องการเก็บคำยาวคำสั้นคำยาวอะนะเพลงนี้จะ perfect มากสำหรับน้องสิงห์
ก็ขอขอบคุณคอมเมนต์ดีๆจากท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านครับถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องรวมคะแนนโน้ตประหารครับเริ่มต้นที่พี่นีโน่ครับ
ให้ห้าครับ
ขออนุญาตให้สี่ค่ะ
ห้าครับ คะแนนที่เห็นคือแปดสิบแปดคะแนนโน้ตประหารสิบสี่คะแนนรวมกันเป็น
ครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับเดี๋ยวครับ
ครับ